ดีค่ะ วันนี้นะคะตองเมย์ค่ะ เซลล์จากเจริญไทยมอเตอร์เซลล์สาขาพัฒนาการนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาลูกค้านะคะไปชม Toyota All New Veloz นะคะ ในส่วนของตัวที่เราเอามาโชว์ในวันนี้นะคะ จะเป็นตัวราคา 875,000 บาท เป็นในรุ่นพรีเมียมนะคะ วันนี้เราจะพาลูกค้าไปชมทั้งภายนอก และก็ภายในตัวรถนะคะ แล้วเราก็จะพาไปทดลองขับนะคะ เพื่อดูสมรรถนะของตัวรถกันค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่ด้านหน้าตัวรถนะคะ เริ่มที่กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าของเราเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าสีดำเงานะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของกล้องหน้านะคะ 360 องศา นะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟหน้าในระบบ LED Light Guiding นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED ของไฟตัดหมอกนะคะ เราก็จะเพิ่มคิ้วโครเมียมมาให้ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ เริ่มจากล้อแม็กค่ะ ในรุ่นนี้นะคะ เราจะให้ล้อแม็ก 27 นิ้วนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ เราก็จะมีกล้องรอบคัน 360 องศานะคะ แล้วก็ไฟ foot lamp นะคะ เพิ่มอันดับต่อไปนะคะ เราจะพาไปชมด้านท้ายรถนะคะ ในส่วนของทางด้านท้ายรถนะคะ เราจะมาดูกันที่ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายจะเป็นระบบ LED Light Guiding นะคะ ออกแบบด้วยลายเส้นนะคะทำให้ดูสปอร์ตแล้วก็โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของเสาอากาศนะคะ Toyota ให้มาในรูปแบบของครีบฉลามนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับแร็คหลังคานะคะ ในส่วนของด้านท้ายรถนะคะ Toyota ก็จะเพิ่มกล้องถอยหลังนะคะมาให้นะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะ เตือนขณะจุดอับสายตาขณะถอยนะคะ เรามาดูภายในตัวรถกันนะคะ เริ่มที่หน้าจอนะคะ ทาง Toyota จะให้มาที่หน้าจอ 9 นิ้วนะคะ เป็นหน้าจอระบบสัมผัสนะคะ ในส่วนของการเชื่อมต่อนะคะ เราก็จะมีการเชื่อมต่อ การโทรนะคะ เชื่อมต่อโดยบลูทูธนะคะ แล้วก็จะมีระบบ Android Apple CarPlay แล้วก็ข้อมูลในการขับขี่ยานพาหนะนะคะ ระบบเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็สามารถเสียบสาย AUX ได้ในส่วนของแอร์นะคะ ก็จะเป็น Air Auto นะคะ แล้วก็มาที่ระบบ Push Start Smart Entry ของเรานะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์ CVT 6 Speed แล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นระบบเกียร์ manual ได้ค่ะ แล้วก็อันดับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ เบรกมือนะคะ เป็นระบบเบรกโฮ ในส่วนของระบบเบรกนะคะ ก็จะมีระบบเบรกโฮนะคะ แล้วก็ ระบบเบรกไฟฟ้านะคะ อันนี้นะคะจะเป็นกล้อง 360 องศานะคะ เป็นกล้องรอบคันนะคะ ใน Toyota Veloz นะคะ มีในรุ่นตัวท็อปนะคะ อันนี้จะเป็นระบบ Blind Spot Monitor นะคะ ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระ จกมองข้างค่ะ ใน Toyota Veloz รุ่นนี้นะคะ Toyota ได้ใส่เครื่องยนต์ VVTi ขนาด 1.5 ลิตร 4 สูบ แถวเรียงนะคะ 16 วาล์วกำลังเครื่องยนต์สูงสุดอยู่ที่ 78 กิโลวัตต์ อยู่ที่ 106 แรงม้านะคะ ที่อัตราเร่ง 6,000 รอบต่อนาที การกินน้ำมันนะคะอยู่ที่ 17.9 กิโลลิตรนะคะ ที่เราทดสอบในการวิ่งบนสายพานนะคะ ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะคะ ที่ทาง Toyota ใส่เข้ามาให้ในรถ Veloz นะคะ ก็จะมีระบบ TCS นะคะ ระบบความปลอดภัยก่อนการชนนะคะ รวมไปถึง ระบบ LDA นะคะ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน อันนี้นะคะ พร้อมพวงมาลัยดึงกลับอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ
ระบบความปลอดภัยนะคะ ที่ทาง Toyota ใส่มาในรถ Veloz นะคะ ก็จะมีระบบ LDA นะคะ เป็นระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยดึงกลับอัตโนมัติค่ะ
เรามาดูความนุ่มนวลของช่วงล่างนะคะ บนพื้นผิวที่ขรุขระนะคะ ความรู้สึกที่สัมผัสได้นะคะ คือนุ่มนวลมากนะคะ Toyota ทำมาได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของช่วงล่างนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะมาทดสอบระบบ VSC นะคะ เป็นระบบควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้งนะคะ smooth มากๆเลยนะคะ ในส่วนของการทรงตัวขณะเข้าโค้ง ระบบ VSC นะคะ